สวัสดีครับเพื่อนทุกท่านอสังหาจากเรื่องที่เข้าใจยากจะกลายเป็นเรื่องที่เข้าใจง่าย ถ้าท่านได้ดูรายการเบสิกอสังหากับผมเบเช่นเคยนะครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมจะมาเล่าถึงความสำคัญนะครับของการรังวัดที่ดินนะฮะในทรัพย์สินประเภทที่ดินนะครับซึ่งท่านเจ้าของที่ดินเนี่ยจะละเลยไปไม่ได้อย่างเด็ดขาดนะครับเพราะว่าการรังวัดที่ดินเนี่ยมันมีความสำคัญอยู่นะฮะซึ่งผมสรุปมาได้สามข้อดังนี้นะครับข้อที่หนึ่งนะครับการรังวัดที่ดินเนี่ยจะทำให้เราอัปเดตข้อมูลในเรื่องของขนาดพื้นที่ดินนะครับเพื่อนๆครับที่ดินของเราเนี่ยเชื่อไหมครับว่าถ้าเราปล่อยทิ้งไว้ไปนานๆนะครับไม่ได้ทำอะไรกับมันเนี่ยบางทีเนี่ยที่ดินมันอาจจะมีพื้นที่หายนะครับพื้นที่ดินบางแปลงเนี่ยมันอาจจะมีเนื้องอกนะครับมีส่วนที่ขาดนะครับที่ดินติดใช้น้ำติดตลิ่งอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับที่ที่ดินที่ติดกับเพื่อนบ้านข้างเคียงนะครับซึ่งเพื่อนบ้านข้างเคียงเนี่ยอาจจะมีการปรับแต่งปรับปรุงพัฒนาพื้นที่ดินของเขานะครับซึ่งทำให้พื้นที่ดินของเราเนี่ยมันถูกกระทบตามไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการรังวัดที่ดินเนี่ยมันจะทำให้อัปเดตข้อมูลขนาดกว้างคูณยาวนะครับแล้วก็คำนวณออกมาเป็นพื้นที่ดินนะครับเปรียบเทียบระหว่าง พื้นที่ดินก่อนหน้านี้นะครับและก็ปัจจุบันนี้ที่เราจะทำการรังวัดเนี่ยว่ามันเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยอะไรเท่าไหร่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยในเรื่องของทรัพย์สินประเภทที่ดินเนี่ยการที่เราเนี่ยสูญเสียที่ดินออกไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหนึ่งตารางวาสองตารางวาหรือว่าสิบ ยี่สิบตารางวาก็แล้วแต่นะครับมันย่อมหมายถึงว่าเป็นทรัพย์สินนะครับอาจจะแปลงเป็นมูลค่าเป็นตัวเงินของเราเสียหายค่อนข้างมากก็ได้นะครับบางทีเนี่ยที่ดินของเราเนี่ยอยู่ในทำเลที่ดินที่แพงนะครับตรงนี้ก็จะไม่โอเคนะฮะเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งนะครับการรังวัดที่ดินเนี่ยประโยชน์ของมันก็คือทำให้ทราบนะทำให้อัปเดตข้อมูลเนื้อที่แปลงที่ดินครับผมข้อที่สองนะครับทำให้เราได้ทำความเข้าใจกับเพื่อนบ้านข้างเคียงนะครับที่มีแปลงที่ดินนี้ติดกับแปลงที่ดินของเรานะครับป้องกันการทะเลาะวิวาทกับเพื่อนบ้านนะครับเพราะว่าในการรังวัดที่ดินนะครับเพื่อนๆเมื่อเราไปแจ้งขอรังวัดที่ดินกับกรมที่ดินเนี่ยทางกรมที่ดินเนี่ยเขาจะออกหนังสือนะครับแจ้งไปยังเจ้าของแปลงที่ดินที่มีพื้นที่ข้างเคียงติดกับแปลงที่ดินของเรานะครับเพื่อมายืนเขตนะฮะเวลารังวัดเวลาหน่วยงานรังวัดที่ดินเนี่ยออกไปทำการรังวัดสอบเขตที่ดินให้กับเรานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ท่านเจ้าของที่ดินแปลงใดนะครับที่อยู่ข้างเคียงของเราเนี่ยเขาจะต้องมายืนเขตนะฮะมาทวนเขตของเขานะครับมาแสดงสิทธิ์ของเขาว่าที่ดินของฉันอยู่ตรงนี้ตรงนี้อะไรประมาณนี้นะครับหลักหมุดนี่อยู่ตรงนี้นะนะครับซึ่งพื้นที่บริเวณรอบๆแปลงของเราเนี่ยเขาจะต้องมาทั้งหมดนะครับในส่วนที่เป็นเจ้าของนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะได้รู้จักว่าเจ้าของคนไหนบ้างนะครับที่มีพื้นที่ดินเนี่ยติดกับเรานะฮะได้ทำความรู้จักกันนะครับได้ทำการพูดคุยเจรจากันนะครับซึ่งดีกว่า ตัวเราเนี่ยจะปล่อยทิ้งไว้นานๆนะครับบางทีเนี่ยการพูดคุยอะไรกันต่างๆเนี่ยมันจะทำให้เกิดความเข้าใจนะครับเช่นว่าพื้นที่บางอย่างเนี่ยมันมีส่วนขาดส่วนเกินมันมีเนื้องอกนะครับอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะเราก็จะได้พูดคุยกับเพื่อนบ้านของเรานะครับสร้างความเข้าใจกันนะฮะและก็ลดการทะเลาะวิวาทกันลงได้นะครับผมนี่คือความสำคัญของการรังวัดที่ดินในข้อที่สองครับ ข้อที่สามข้อสุดท้ายนะครับเมื่อมีการอัปเดตรังวัดที่ดินนะครับเพื่อนๆมันจะเป็นการแสดงสิทธิ์ความเป็นเจ้าของของเรานะครับว่าเราเนี่ยยังเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนั้นๆอยู่นะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นโฉนดนสสี่จเนี่ยนะครับถ้ามีบุคคลอื่นนะฮะมาทำประโยชน์ในพื้นที่ดินของเรานะครับโดยสงบและเปิดเผยนะครับไม่ได้ใช้การคุกคามไม่ได้ใช้อิทธิพลนะครับแต่ว่าตัวเราเนี่ยไม่ได้คัดค้านไม่ได้โต้แย้งนะครับบางทีเนี่ยเราอาจจะอยู่ที่จังหวัดหนึ่งนะครับแต่ว่าที่ดินของเราเนี่ยไปซื้อทิ้งไว้อีกจังหวัดหนึ่งนะฮะทีนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้ใส่ใจละเลยใช่ไหมครับอย่างเช่นโฉนดนสสี่จเนี่ยเขาบอกว่าถ้ามีบุคคลอื่นเนี่ยกระทำการในลักษณะนี้นะครับเข้าไปทำประโยชน์โดยสงบแล้วก็เปิดเผยเนี่ยเป็นระยะเวลาประมาณสิบปีนะครับบุคคลนั้นๆเนี่ยสามารถไปแจ้งต่อศาลนะครับเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของนะครับเพื่อขอกรรมสิทธิ์ในพื้นที่ดินแปลงนั้นๆนะครับซึ่งเขาเรียกว่าการครอบครองปรปักษ์นั่นเองนะครับผมหรือว่าอย่างเช่นโฉนดที่เป็นลักษณะของนสสามกนะครับก็บุคคลอื่นเนี่ยที่ไม่ใช่ตัวเราเนี่ยเข้าไปทำประโยชน์โดยสงบและเปิดเผยนะครับ ประมาณแค่หนึ่งปีเท่านั้นนะครับก็สามารถไปแจ้งต่อศาลนะครับหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อขอแสดงสิทธิการครอบครองการใช้ประโยชน์ในพื้นที่ดินแปลงนั้นได้ทันทีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อมีการรังวัดอัปเดตข้อมูลที่ดินนะครับกรมที่ดินเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าอ๋อที่ดินแปลงนี้เนี่ยใครเป็นเจ้าของนะครับตั้งอยู่แห่งหนตำบลนี้นะครับนายคนนี้เป็นเจ้าของนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความสำคัญในข้อสุดท้ายเนี่ยมันจะทำให้ ทางราชการหรือว่ากรมที่ดินเนี่ยได้อัปเดตนะครับว่าตัวเราเนี่ยเป็นเจ้าของมีสิทธิมีกรรมสิทธิ์ในพื้นที่ดินแปลงนั้นๆนะครับผมนี่ก็คือความสำคัญทั้งสามประการนะครับในการรังวัดที่ดินนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องของรังวัดที่ดินนะครับเป็นเรื่องที่ท่านเจ้าของที่ดินทุกท่านนะฮะจะต้องใส่ใจนะครับห้ามละเลยอย่างเด็ดขาดนะครับมิฉะนั้นแล้วเนี่ยเราอาจจะสูญเสียที่ดินแปลงนั้นๆไปนะครับอย่างไม่มีวันกลับมาก็ได้นะครับและเราจะเสียใจภายหลังนะฮะก็หวังว่าคลิปนี้นี่จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับที่สนใจในเรื่องของอสังหาได้ไม่มากก็น้อยนะครับผมและอย่าลืมติดตามคลิปดีๆแบบนี้กับผมเบนะครับในคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับกับรายการเบสิกอสังหานะฮะก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ